พกย่างมันบ่ดี พี่เดี๋ยวเชื่อเห็นน้ำบ่ครับ
ใส่
โอ้
ต่อไปจะเป็นอุโมงค์ต้นไม้ มาเก็บเห็ดได้ปาน อืม นี่ ง่วงขึ้นผู้บ่ นี่มันจะมีเชื้อเห็ดหมดละปานอยู่นี่ นี่ ใส่หมดแล้ว
โอ้นี่มันบ่ลวดตะข่ายพี่ไป
ได้กินแล้วเห็ดเห็ดก็ได้กินแล้วเห็ดก็เริ่มได้กินแล้วนี่ต้นย่างต้นหยัง มันจะเป็นอุโมงค์ต้นไม้นี่ต่อไปนี่ คนย่างอ้อมได้ ขอบคุณอาจารย์แก้วนะครับ แล้วก็นักร้องนำนะครับ
มันต้องอย่างก่อนลำโพง
ผู้ท่านท่านปานนะครับท่านปานวันนี้มาถึงสวน
ทางการของผู้ใดเหรอครับ
ฮะ
คือว่าซื้อต่อรถครับ
นี่บอก นี่บอก
แม่นครับ
พูดแต่ซ้ำนี่ก็เมื่อยละปาน ต่อไปก็จะมี เอียงก่อน
เนี่ย
ห่าน ห่านกับไก่งวง
โอ้มีกล้องวงจรทุกจุดเลยนะ
อันนี้จะเป็น
ต้นไผ่
สวนไผ่ รอบข้างก็จะมีพยุงแดง ประดู่นะครับ ไม้ตะเคียนทองบ้านเฮาบ้านเฮาเอิ้นมันต้นแค้น
โอ้ โอ้ท่ออย่างครับเนี่ย
หืม อะไรก่อน
ท่อประปาบ่
ฮะ
ท่อประปาบ่นั่น
แม่นแต่เป็นทอเมน ทอเมนตัวนี้มันจะไปเลี้ยงไปเลี้ยงต้นไผ่ทุก ทุกซอย เขาจะใช้
โอ้อันนี้บ่ที่พี่เปิดออนไลน์ตอนนั้น
แม่นแม่นเราจะใช้ควบคุมด้วยผ่านอินเทอร์เน็ต ในสวน นี่มันจะมี นี่ เขาเรียกว่า solenoid valve นี่ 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 solenoid valve นี่ มันจะควบคุมใช้ไฟยี่สิบสี่โวลต์ เดี๋ยวจะเปิดให้เบิ่ง